สวัสดีครับ ผม วินัยไกรบุตรครับ ผมมีเรื่องราวที่ อยากจะบอกเล่า เป็นประสบการณ์ให้กับ นักวิ่ง หรือว่าคนที่ดูแลสุขภาพ ได้รู้ ได้เป็น กรณีตัวอย่างนะครับ ผมเองพอดีผมเองใครๆก็รู้นะครับผมว่าผมไม่สบาย ผมป่วย ผมเป็นโรคเชื้อตุ่มน้ำพอง หรือพูดง่ายๆว่าเป็นภูมิเพี้ยนภูมิแพ้ anyway อะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็หลังจากที่ ไม่สบายหรือป่วยประมาณ2ปีนะครับแล้วก็ วิ่งมาครั้งหนึ่งแล้วก็เกิดอาการเห่อขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ผ่านไประยะเวลา2ปี เดือนนี้เดือนพฤศจิกาผมกลับมาเริ่มฟิตตัวประมาณ2อาทิตย์นะครับแล้วผมก็ไปวิ่ง10กิโลมาประมาณ 2-3 รอบนะครับแล้วก็เวทขามาบ้างนะครับ ปรากฏว่า ผมเองได้ทดสอบตัวเอง โดยการ ไปวิ่งมาครับ ครั้งแรกที่ไปวิ่งมาก็คือโคราชมาราธอน 10K ใช้เวลา1ชั่วโมง44นาทีเดินเดินวิ่งวิ่งนะครับเดินเดินวิ่งวิ่งไม่ได้วิ่งตลอดนะครับ ก็ หลังจากวิ่งเสร็จหรือประมาณอีก 3 4 5 วันผ่านไป ก็ทุกอย่างก็ไม่มีอะไรนะครับไม่มีการปวดเข่าไม่มีการปวดตัวไม่มีอาการ ไข้ หรือว่า ตุ่ม ไม่มีขึ้นเลยนะครับ ทีนี้ มีอีกครับ มีอีกรายการหนึ่งครับรายการวิ่งของลากูน่ามาราธอน ของภูเก็ตนะครับเป็นรายการที่ใหญ่มากนะครับวันนั้นพี่ตูนเองก็มาพี่ป๊อก หมอเมย์ก็มานะครับนักวิ่ง ชั้นระดับแบบ elite มาหมดนะครับผมเองก็ พูดง่ายว่าไม่เคยไปรายการนี้เลยนะลากูน่ามาราธอน ผมไปสมัครลง 10K นะครับซึ่งเป็นการวิ่งใน ตอนเย็น 5 โมงเย็นนะครับก็ใช้เวลาไปประมาณ1ชั่วโมงครึ่งนะครับ ผมทดสอบตัวเองครับทดสอบโดยการวิ่งวิ่งเดินเดินนะครับเป็นการสร้างภูมิให้กับตัวเอง ยังไม่พอครับ ผมอยากทดสอบอีกครับ ซึ่งผมเองเนี่ยผมไม่รู้จะทดสอบยังไงนะครับว่า ตัวผมเองเนี่ย อาการเป็นยังไงดีขึ้นแค่ไหนหรือว่า อยู่ช่วงไหนแล้วกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว ถึงจะหายไม่รู้จริงๆครับ แล้วผมก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ผมอีกทดสอบอีกครับ ตื่นเช้าขึ้นมาตีห้าตีสี่ตีห้ามาวิ่งฮะ มาวิ่งที่ ลากูน่ามาราธอน ต่อเลยฮะจากวันที่5มาวันที่6ระยะ 21K ครับ ใช้เวลา <coughs> วิ่งวันนั้นจำได้3 ชั่วโมงครึ่งครับ ใช้เวลานานพอสมควรครับนานเพราะว่าหนึ่งละผมไม่สามารถ speed ได้เลยผมไม่สามารถเร่งผมไม่ได้ทำความเร็วไม่ได้เลย ขาจะล้าแล้วก็ปวด นะครับปวดที่น่องตึง นะครับซึ่งเป็นปกติธรรมดาที่นักวิ่งเนี่ยไม่สามารถเร่งได้หรือวิ่งได้เลยถ้าหากว่าไม่ได้ซ้อมมาไม่เป็นไปไม่ได้ครับ ไม่มียาช่วยแน่นอนฮะต้องทำเองนะครับต้องสร้างเองนะกล้ามเนื้อขาหรือว่าการซ้อมนะครับต้องเกิดจากการซ้อมจริงๆก็ มีความสุขครับแต่มีความสุขกับอากาศดีอากาศเย็นสบายนะครับผมเองก็ วันนั้นตื่นเช้ามาเนี่ยผมจำได้ผมทานกล้วยใบหนึ่งนะครับ แล้วก็กินขนมปังนิดหน่อยนะครับแล้วก็มาวิ่งพออายุรุ่นผมนะก็ต้องระวังมากแล้วก็เป็นเชื้อด้วยเป็นป่วยด้วยต้องระวังมาก ตอน12กิโลเองผมก็ สตาร์ทโดยการ เริ่มหิวเริ่มโหยเริ่มจะอ้วกเหมือนกับตีขึ้นน่ะ ผมสงสัยผม เหมือนคนเริ่มวิ่งใหม่ต้องการอาหารอาหารอาจจะแบบเหมือนกับลม แบบท้องมันว่างอ่ะ ก็เลยหาเจลมากินหาอาหารหากล้วยตากมากิน แล้วก็ดื่มน้ำดื่มเกลือแร่นะครับทำอย่างนี้ไปประมาณสัก 2-3 รอบระยะตั้งแต่12 10 ถึง 21 นะครับถึง 19 นะฮะก่อนเข้าเส้นชัยก็ผ่านไปด้วยดี จบ แต่ขานี่ล้าตึงไปหมดเลยนะครับเดินแบบ สโลเลยละเอางี้ดีกว่าแต่ว่าไม่ได้ถึงขนาดเป็นตะคริวไม่เป็นตะคริวนะไม่ได้เป็น หลังจากวันที่5ที่6กลับบ้านมา เป็นบทพิสูจน์ครับทีนี้แหละครับหลังจากที่ผมวิ่งไปแล้วเนี่ยครับนั่นคือผล นั่นคือประมาณ 3-4-5 วัน ตั้งแต่วันที่5ที่6มาจนถึงวันที่10วันนี้วันที่10ครับ ผมมาพัทยา ผมจะมาบอกว่า สิ่งที่เกิดขึ้นผลที่เกิดขึ้นครับไอ้นี่เรื่องจริงนะครับ ตุ่มขึ้น1เม็ดครับที่หน้าแข้ง1เม็ดครับ แต่เรื่องของ อาการปวดเข่า ปวดกระดูก ไม่มีครับไม่มีครับ ตุ่มขึ้น1เม็ด นอนหลับดี คันเท้านิดหน่อยก็ไม่มีอะไร แล้วก็ร่างกายก็ปกติดี ซึ่งถ้าพูดตรงๆแล้วเนี่ย ถ้าถือว่าผ่านเป็นการทดสอบครับเป็นการทดสอบที่ค่อนข้าง อันตรายพอสมควรเป็นการทดสอบที่ค่อนข้างเสี่ยงพอสมควรสำหรับชีวิตของคนป่วยสำหรับชีวิตของคนที่ เขาเรียกว่าอะไรมีเชื้อตัวนี้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังมากนะครับต้องระวังนะฮะเพราะว่ามันเป็นโรคภูมิเพี้ยนเขาเรียกภูมิเพี้ยนภูมิในร่างกายไม่แข็งแรง มาเล่าสู่กันฟัง แล้วก็ผมมีความรู้สึกว่าสิ่งหนึ่งที่ผมวิเคราะห์นะผมวิเคราะห์จากตัวผมเองนะครับ ไม่ใช่หมอนะผมเองนะฮะหนึ่งละ เชื้อเนี่ย เหลือน้อยมากแล้วครับ เหลือน้อยมากเพราะผมสังเกตจากตัวเองแล้วก็ตัวผมเองจะรู้ดี กว่าคนอื่นนะฮะสอง ผมนอนหลับดี สามหลับเร็วกว่าเดิมด้วยสาม ผมกินคลีน 90% กินผัก นะครับ 90% กินคลีนฮะกินคลีนเลยนะครับ แล้วก็ สิ่งหนึ่งที่ผม ไม่ลืมเลยเรื่องของการออกกำลัง สำคัญมากออกกำลังสร้างภูมิเดินวิ่งวิ่งเดินเดินแล้วก็เวท นอกจาก3อย่างนี้แล้วกิน นอนแล้วก็เวทออกกำลังแล้ว อีกสิ่งหนึ่งครับ ที่ผมไม่พลาด และผมทำมาเป็นปีแล้ว และผมมีความเชื่อมั่น ว่าหลังจากที่ผมป่วยและผมกินสเตียรอยด์ยาสเตียรอยด์มา ตั้งแต่8 เม็ดมาจนถึงทุกวันนี้เหลือ3 เม็ด แล้วเข่าผมไม่เป็นอะไรกระดูกผมไม่เป็นอะไรผมไปวัดกระดูกมาด้วยกระดูกผมดีครับอยู่ในเกณฑ์ดีครับตับเติบไตผมดีหมด นะครับ ผมไม่ลืมครับ ผมเติมสิ่งนี้ครับ แคลซี่แคปครับ นี่ครับ แคลซี่แคปและแคลซี่คอลลาเจนของวินัยไกรบุตรครับ มันไม่ใช่ ยารักษาโรคครับแต่มันเป็นอาหารเสริม มันเป็นอาหาร เสริม เติมเข้าไป เติม เพราะว่าการขาดคอลลาเจนนานๆของคนอายุเยอะหรือการ มาถึงวัยหนึ่งแล้ว40 30 50เนี่ยพอถอยลงมาเรื่อยๆคอลลาเจนเนี่ยมันจะหมดไปเรื่อยๆจากร่างกาย นะฮะ การผลิตการสร้าง <laughs> มันค่อยๆลดลง แล้วทำให้เกิดการปวดเข่าป๊อบแก๊บเสียงดังบ้างเมื่อยบ้างเดินไม่ได้บ้าง เป็นทุกคนครับ นอกจากว่ามันจะไม่เป็นครับบางคนเนี่ยสภาพร่างกายดีมากแล้วก็กินอาหารดีมากกินคลีนและเป็นคนที่ออกกำลังกายด้วยและเป็นคนที่ กินแคลเซียมถึงมีไตรเพปไทด์มีทุกอย่างวิตามินซีวิตามินดีครบเลย นะครับ ถือว่าโชคดีมากถือว่าเป็นบุคคลที่เก่งมากและเป็นบุคคลที่ เยี่ยมมากจริงๆกินอาหารได้ครบทานอาหารได้ครบ แต่ส่วนมากแล้วไม่ค่อยครับ ไม่ครบครับ นะครับซึ่งลำบากมากในชีวิตปัจจุบันที่เราจะไปหาอะไรมาให้มันครบ และให้มาเขาเรียกว่าได้เต็ม เต็มที่ต่อวันต่อสัดส่วนของร่างกาย นะครับซึ่งยากมากนะครับ ฝากไว้ด้วยครับไม่ต้องรอครับไม่ต้องรอให้ปวด บางคนต้องรอให้ปวดถึงจะทานนะครับ ทานอาหารเสริมไม่ต้องรอให้ปวดครับเสริมมันไปก่อนเลยครับเรารู้ว่าเราขาดอะไรเราเช็คได้ครับ เราไม่ต้องรอให้ปวดเราไม่ต้องรอให้รอเป็นนู่นเป็นนี่ปวดเข่าบ้างเจ็บเข่าบ้างกระดูกมั่งนู่นนี่นั่นไม่ต้องรอครับ พอถึงเวลาแล้วเวลามันอาจจะสายเกินไปหรืออาจจะช้าไปนิดนึงนะครับ ฝากไว้ด้วยครับกับแคลซี่คอลลาเจน แบบผงนะฮะเป็นกล่องสีฟ้า แล้วก็แคลซี่แคป กล่องสีขาวนี่ฮะแบบชนิดเม็ดพกพา สะดวกครับตอนนี้เรามี ทั้งแบบผง และแบบชนิดเม็ด เป็นแคลซี่คอลลาเจนแคลซี่แคป ของวินัยไกรบุตรของผมเองครับ ผมมั่นใจฮะ ผมเป็นเจ้าของนะฮะ ผมไม่ใช่พรีเซนเตอร์เพราะฉะนั้น ผมทดลองเอง ผมทานเองครอบครัวผม พ่อผมแม่ผม ภรรยาผมน้องสาวผมทุกคน เพื่อนผมแล้วคนรอบข้าง พี่น้องรวมพลคนรักวิ่ง ทานกันหมดครับ ทานกันหลายคนเลยครับพูดง่ายๆตรง เป็นเรื่องจริงแล้วก็ บอกต่อปากต่อปากได้ ว่าดีจริง แล้วก็ได้ผลจริงๆนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ และขอบคุณมากขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนแล้วก็ให้โอกาสแคลซี่แคปและแคลซี่คอลลาเจนของผมครับ และผมอยู่ได้มาจนถึงทุกวันนี้ ทั้งร่างกายและสภาพจิตใจ ได้กำลังใจได้แรงสนับสนุนจากแฟนคลับของผม จากนักวิ่งเพื่อนๆของผมทั้งนั้นเลยผมพูดได้เลยผมกล้าพูด ขอบคุณมากที่ให้โอกาสวินัยไกรบุตรครับ ขอบคุณครับสู้ๆครับสู้ๆไปด้วยกันสวัสดีครับ